แมวใช่ไหม ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวระวังมันขวนนะลูก อืมแมว หูหูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นชะมดไหม
แม่แมวตัวนั้นมันอยู่กัน
หลับปุ๋ย อือหืองูกลัวไหม ไม่กลัว ปกป้องกลัวไหม ปกป้องกลัวไหม กลัวงูงูไหม อืม
หัวตัวเล็ก
งูตัวเล็กๆงูนะ
แม่สล็อตสีเขียวกับสีทองค่ะ
อืมสีเขียวกับสีทองโอเค ตัวนี้หลับปุ๋ย
ตัวนี้น่าจะ กินข้าวมาหลายครั้ง
กินข้าวมา
เข้าฝั่งนู้นเหรอ
ตัวอะไร โอ้โห
แม่นี่อะไรอ่ะ
หนูตะเภาหรือเปล่าหรือว่าหนูอะไร อือ
แม่นี่มันหมูตะเภานี่
อืมโอ้ตัวอ้วนมากเลย
อ้วนเหมือนแบบหนอนอ่ะ
โอ้ตัวอ้วนแบบหนอนเลยเหรอ อืม อืมแก ขึ้นดีๆนะคะอืมเก่งมากขึ้นดีๆขึ้นดีๆ
แม่นี่ไง
นี่นี่นี่ดูนี่สินี่นี่นี่ตัวอะไร โอ้โหช้างแมงมด โอ้โห ช้างแมงมด เอาไปค่ะเดินค่ะเดินสิลูก <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะเดินมาข้างในนี้สิลูกไปตรงไหนตรงนั้นนี่เราจะมาดูตรง โอ้ อืม ปกป้องก็พี่กลัวไหม
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
นี่นี่เอาปกป้องมายืนใกล้ๆไดโนเสาร์สิ
มันเหมือนกิ้งก่าเลย
อืมอืมอืมดูสิดูสิกลัวไหม
เฮ้ยแม่ตัวนั้นใหญ่มาก กัดทำไมอะมันมี
ดูลูกไดโนเสาร์จะวิ่งมาจับลูก อันนี้หนูฮิปโป
อะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ยเขากังเขา
ก็น้อยหนูฮิปโป ไปแล้วครับอาป้าเราจะไปดูม้า โอ้โหเหนื่อยแล้วเหรอเท้าเอวแล้วน่ะ ปกป้องเหนื่อยหรือยัง อืมเต่า เต่าก็ไม่ได้เดินช้านะเดินไวอยู่นะ
เอ้ยไม่เอาเข้าไปเลย เดินมาแล้ว ท้องเลย
ป๊าป๊าไม่อุ้มดูเลยเอาดูสิขย่งเท้าแล้ว <laughs> นี่เต่ามาหาเพื่อนแล้ว พี่กับน้องหรือเปล่า แต่ถ้าบอกไม่กลัวไงกลัวไหมกลัวไหมหนูกลัวหนูกลัวลูกไปดูลิงไหม อุ้ย โอ้โหไม่เดินเองแล้วเหรอ
แต่สวยเนาะ
ขนสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยตาเอ
เหยียบน้องหน่อยเหยียบ
อ่ะลงก็เหรอ
น้อง มันตีคืนนี้เดี๋ยวมัน
อันนี้คือลิงหรือว่าชะนีหรือว่าอะไรอ่ะ
ขาด ลิงชินีมั้ง แม่หางมันยาวมากอ่ะมันคือ
อืมอ่ะไปดูกรงต่อไปค่ะปกป้องไปค่ะป๊าป๊าไปแล้วลูก
ขาวกว่ามันมีหาง
อื ม
มันมีขนแถบยังไม่
นี่แมวพวกเนี้ยพวกแพงเลย
ไม่กัดหนูด้วยอ่ะ
อืม นี่
แมวพ่อเช็ดน้ำตาก่อน
อืม
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เดี๋ยวเดินไปนู่นละไปนู่นละ
แต่แต่แต่นี่ตัวใหญ่กว่า
เห็นไหมลูกอุ้ยลูกแม่ระวังระวังลูกระวังค่อยๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ มีกี่ตัวล่ะลูก โอ้ยพี่เดินดีๆสิลูก
อุ้ยแม่ตัวนี้ใหญ่กว่า
อืม
มีลูกกวางด้วย
อื ม
ลูกกวางไม่ได้ทำไม
อืม อืม อันนี้ม้าหรือว่าลา มันเหมือนลาพ่อ ลาหรือเปล่า อย่ายื่นมือเข้าไปนะลูก
ทำไมอ่ะ
เอายื่นมือไปมันกัดนะ ดูเฉยๆนะคะ
แม่อูมันก็กัดเหมือนกันมันมีด้วย
อูฐก็กัดเหมือนกันอะไรก็กัดเหมือนกัน เราไม่รู้จักมันเราอย่าไปยื่นมือใส่นะลูก มาเดินมาค่ะ
มันอยากขึ้นมาเด้อ
โอ้ตัวนี้เจ็บตานี่นะตัวนี้น้ำตาไหล
ไปแม่อย่าเอามือแย่
ใคร แม่ไม่ได้แย่มือ
เข้ามาใกล้ๆ
อืม
เราไปซื้อของ
เออเดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนแล้วเราค่อยมาดูใหม่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง
เดี๋ยวมาดูใหม่เดี๋ยว
ดูที่ไม่ยอมกลับแล้วไม่ยอมกลับแล้วอ๋ออ๋ออ๋อบ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่ยอมกลับแล้ว